เยน่าก็กลับบ้านไปนะผมเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเพื่อน มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วกำลังเติมกำลังเติมเรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรแรงเพื่อนๆเอาดิแวนโอ้โหแวนเจ็บหนักจัด เฮ้ยนาคอสโอ้โหเลือดโลจัดเอาดิเอาดิแตกเอาให้มันแตกเฮ้ยไม่ตายตายเรียบร้อยโอ้โห นาคอสผมอืม ป่าแบบโดนผมใส่อ่ะโดนเมจใส่แล้วอ่ะอยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่นี่เอาดิจะขับรถไปไหนขับเรือเอาดิครับผมปรับปรับเรียบร้อยฮะโอ้โหออฟเลนยังยืนมอบเลยครับผมมาโตโร่เอาจัดมันจัดมันปรับปรับ เรียบร้อยโอ้โหโตโร่เราตายหนึ่งหนึ่งกับเมจแล้วยังไม่เข็ดเอายังหยอกอยากอีกรอบบอกมาดิมาดิช่วยหน่อยแครี่แครี่มาช่วยหน่อยเรียบร้อยฮะยังอยากบวกอีกรอบไม่เข็ดไม่เข็ด
Rolling up the payroll. Really by my Gouda a lot, a lot. Wow. Big butt hump for shot, for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up, baby. Egg roll, rolling up the payroll.
โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Taryn Channel นะครับผมแล้วเราก็มาต่อจาก อี พี ที่แล้วผมผมก็มากดห้าเหมือนเดิมนะผมวันนี้เป็นอีกตาหนึ่งครับผมก่อนที่ไปรับชมนะเพื่อนก็อย่าลืมฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนหมาผมแล้ววันนี้เราก็เอา Erin มาเล่นเลนกลางนะเพื่อนๆมาแบกพวกแหลงโหดๆอ่ะเออไม่รู้เพื่อนเราโหดหรือเปล่านะครับเราก็เล่นเลนกลางเหมือนเดิมมีโตโร่ช่วยเคลียร์เหมือนเดิมนะผมมีโลมช่วยเคลียร์นะครับเราก็ทำการเคลียร์ ทำ creep เลนกลางไปนะผมมาดีขออนุญาตต่อ นะครับ skill หนึ่งถ้าเราโดนนะผมก็เจ็บอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับ Erin นะผมเนี่ยดูดิดูดิเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บหลายอยู่นะผมเอาต่อปะล่ะ skill หนึ่งมันค่อนข้างที่จะไกลนะเพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะ เราจะเว้น skill หนึ่งไว้ใกล้ๆไม่ได้ขออนุญาต ป่วนนิดนึง <laughs> นะ เออ หมาบล่าดูดิดูดิ โดนตอดไปเรื่อยๆก็เจ็บนะผมสำหรับตัวนี้ก็ไม่มีมานาด้วย นะผม มานาไม่จำกัด นี่ไงโอ้โห ดูดิครับเพื่อนๆแรงขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวเราจะลงไปช่วยล่างกันนะเพื่อนๆไปช่วยเลนล่างก่อนแล้วกัน ตี dark ดีกว่าเพื่อนมา สำหรับตัวนี้ผมก็เล่นมาหลายตาแล้วค่อนข้างที่จะคล่องนะผม รู้แล้วว่ามันเก็บ stack ยังไง <laughs> นะครับคลิปแรกๆก็ที่ทำก็ไม่ได้เก็บ stack เลยนะผมเน้นตีเอาเก็บ stack นะครับเพิ่งรู้ว่า skill สองมันใช้เก็บ stack ได้ เออ บื้อมาอยู่ตั้งนาน เฮ้ยนาคอสโอ้โหเลือด low จัดเอาดิเอาดิแตกเอาให้มันแตกเฮ้ยไม่ตายตายเรียบร้อยโอ้โห นาคอสผมอืม ป่าแบบโดนผมใส่อ่ะโดนเมจใส่แล้วอ่ะดูดิ นะผมอันนี้เพิ่งกี่นาทีเองสามนาทีเองนะผม ผมใส่ป่ามันได้แล้ว ไม่รู้ว่าป่ามันไม่มีเงินหรือว่าเรารวยกว่าป่ามัน นะ อันนี้ผมก็ไม่อาจทราบได้ ไปเดี๋ยวเราอยู่บนกันสักแป๊บหนึ่งช่วยเพื่อนก่อน เราไม่ได้ขึ้นมาเติมบนแล้วผมเพราะว่าเห็นเมจมันไม่ขึ้นมานะครับเฮ้ยอะไรอะบัตเตอร์ไฟโลมเหรอเพิ่งเห็นเอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห โคตรเจ็บครับเพื่อนๆ เจ็บจัด เอาดิเอ้ยแหวนมาไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว เอามันเอลสุโอ้โหมากันเต็มผมต้องไปครับผมจังหวะนี้ผมต้องไปเอาดิผมตอดให้อยู่ผมตอดให้อยู่ โอ้โหมากันสามตัวแต่เลือดเราโลกันหมดเลยสี่ตัว ปาโท เยอะเลยขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวก่อนเพื่อนเราไล่ให้แล้วครับผม มายุ่งกับบนทำไมอยู่ล่างก็ส่วนล่างครับผม บนก็ส่วนบนบอกไว้ก่อน โอ้โหกลางบวกกันยับเลยจังหวะนี้ นาคอสโอ้โหนาคอสดันป้อมแล้วต้องเอาเลนกลางก่อนเอาเลนกลางให้รอดเอ้ยนาคอสมานาคอสมาอย่างนี้ก็อย่างนี้ก็โอ้โห เอาดิโอ้เต็มเลยช่วยอยู่โตโร่โตโร่เราช่วยนายอยู่โอ้โหไม่ไหวจริง แม่ โทษทีเพื่อนเราช่วยได้แค่นี้แหละ นะครับเราไม่มี skill อะไรเว่นเวอร์ขนาดนั้น ที่จะช่วยนายได้โอ้โห skill หนึ่งนี่อีลินโคตรแรงนะผม แรงจริงแรงจริง ไม่ได้โม้เลยนะครับผมแรงจัดเลยมาครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปช่วยบนกับเอลสุ นะ นี่นาคอสอยู่นี่นาคอสทำไรหนูหืม กำลังจะ combo คอมจอยนะผม อ่าตีไปเรื่อยๆผม แต่ป้อมเราก็ แลกกันมาหนึ่งหนึ่งนะผม คนละป้อมเลย เราเสียป้อมล่างครับเขาเสียป้อมบนเอาดิจังหวะนี้ผมไปหล่อยแวนแล้วผมเรียบร้อยฮะสวยจัดเอาดิต่อเลยต่อเลยต่อเลยบัสเรียบร้อยบัสแตกไป เราอยู่นี่เราน่าจะได้ป้อมกลางนะผม ปล่อยมันดันป้อมล่างไป ป้อมกลางยังไงเราก็คุ้มกว่านะผม ขอเวทฟ้านิดนึงนาคอใช้บัฟฟ้าเยอะซะด้วย เราก็เวทไปเลยครับผมไม่ต้องเกรงกลัว เอลสูเราดันป้อมให้แล้วโอ้โหถึงป้อมในแล้วผม ก็ถือว่าดันรอบนี้ก็คุ้มอยู่นะ อยู่ไหนวะเฮ้ยมันอยู่นี่เอาดีจะขับรถไปไหนขับเรือเอาดีครับผมปรับปรับเรียบร้อยฮะโอ้โหออฟเลนยังยืนมอบเลยครับผมมาเราได้กลับบ้านสักทีมาครับผมอีลินเราไปกันต่อตอนนี้โอ้โหแวนดันป้อมสนุกเลยครับผม กด skill ตีป้อมสนุกเลย เช็คก่อนเช็คก่อน มาโตโร่เอาจัดมันจัดมันปับปับ เรียบร้อยโอ้โหโตโร่เราตาย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ ช่วยโตโร่ได้เท่านี้นะผม แม่ตอนแรกคิดว่ามันอยู่อีกพุ่มไง เราก็รู้ใจไปทางเดียวกันด้วยก็เดินไปอีกพุ่มพร้อมกันเลยนะผมสุดท้ายมันอยู่พุ่มแรก โอ้โหนี่มันขยันดันยังเลยวะ
Let the ball begin.
ไปไปเมื่อกี้เจอเมดยังไม่เข็ดนะผม หนึ่งหนึ่งกับเมดแล้วยังไม่เข็ดเอ้ายังหยอกอยากอีกรอบบอกมาดิมาดิช่วยหน่อยแครี่แครี่มาช่วยหน่อยเรียบร้อยฮะยังอยากบวกอีกรอบไม่เข็ดไม่เข็ด อันนี้คือผมไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวก่อนนะผมไม่คิดว่ามันจะมาไปเดี๋ยวเราขึ้นไปช่วยกลางช่วยเพื่อนๆก่อนนะครับ
ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้เหมือนบนจะมีอยู่สองตัว มาแล้วครับผมกำลังไปช่วยแต่ โตโร่ผมเข้าแล้วเรียบร้อยฮะเอาดิเอาดิเอาดิต่อเลยต่อเลยเพื่อนต่อเลยสวย ต่อไหมไม่ต่อครับผม มาน่าจะไม่ได้ป้อมนะผมน่าจะได้ที่ป้อมล่างป้อมล่างได้ปะวะ ไม่ได้วะ รอรอรอขี่มาพอดีเลย อืมแต่ไม่ได้ ไปเดี๋ยวเราไปเป็นกำลังเสริมของโตโร่ก่อนแล้วกันมาดิครับผมมาดิครับเอาดิเอาดิเอามันเอามันเอามันแตกยังไงก็ต้องแตกเรียบร้อยเรียบร้อยครับผมอือ
You will see the unknown
ได้ป้อมอีกป้อมหนึ่งไปสวยๆฮะ โอ้ตีตีเจ็บนะผมสำหรับอีลิน skill หนึ่งกับ ulti นี่คือสุดยอดแบบ the best เลยครับผมอุ้ยนาคอสมา นาคอสมาจังหวะนี้เอาไงครับเอลสูเอลสูยังต่อ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้โห โคตรเจ็บครับแวนโอ้โหแต่แวนจบสกอร์ไม่ได้ว่ะ อะไรวะโคตรแรงครับผมอีลินเมื่อกี้โดน skill หนึ่งไป แรงเวอร์เลยครับผม โอ้โห ตอนนี้สกอร์เราค่าห้าตายศูนย์ช่วยสาม โคตรเอาครับเพื่อนๆอืม เฮ้ยนาคอส นาคอสจังหวะนี้ว่ายังไงครับผมผมไปดักให้แล้ว มามามาแอบในพุ่มก่อนนี่ครับผมเป็นการอ่านเกมเดี๋ยวมันจะมาหาผมคอยดูไปครับผมไม่มาก็นี่ไงวิ่งเข้าเลยเรียบร้อย
See the unknown world.
เหมือนจะเห็นผมในแมปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะผม แม่โดนอ่านเกมเป็นไงล่ะไปตอนนี้เราเหลืออีกป้อมสุดท้ายนะผมป้อมบนป้อมสุดท้าย นะเฮ้ยนาคอสมาเอาดิเอามัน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 เรียบร้อยฮะโอ้โหมาต่อมาต่อต่อปะล่ะต่อปะล่ะต่อปะล่ะบัตเตอร์ไฟเรียบร้อยโอ้โหโดนโตโร่คิวไปโอ้โหแต่เลือดเราไม่ไหวจริง มีคลิปอะไรให้ผมตีไหมเนี่ยไม่มีเลย
Have this dance?
เอาหน่อยเว้ย เหลือป้อมบนป้อมสุดท้ายแล้ว เอาให้มันสามทางไปจบจบขอเลือดหน่อยเพื่อน เออ ยังดีที่มีเลือด เอามันเลยครับผม ต้องตีป้อมมันแล้วมันเหลือป้อมสุดท้ายอ่ะโอ้โห เมจอย่างเจ็บครับผมโอ้โหโดนเอลสูไปอีกดอกหนึ่ง โอ้โหมันกันป้อมบนดีว่ะ
Don't go away.
แม่อยากได้สามทางอ่ะ ขอได้ไหมขอได้ไหม
Only to your heart.
ขอป้อมบนได้ไหมเพื่อน เอาให้สุดขนาดนี้แหละขนาดนี้แหละตี ตีป้อมตีป้อมอุ้ยอุ้ยนาคอสนาคอสมาเฮ้ยผมโดนโอ้โห นาคอสแม่งล้วงสุดว่ะต้องถอยเลยจังหวะนี้มาแล้วครับผมเหมือนเราจะโดน เอามังกรไปนะผมเอา dark ไปไม่ใช่มังกร นะ โดนส่วนที่เดียวนี่ไงนาคอสมาทำไมเฮ้ยเมตตายเรียบร้อยฮะไปช่วยไปช่วยกันไปช่วยเยน่ากันไปช่วยกันเฮ้ยเอาเอาให้ตายเรียบร้อยครับผมไม่ได้คิวไม่เป็นไรถือว่าเราช่วยเพื่อนนะผม ไปเราเคลียร์ dark ไปครับผม มัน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 ทำอะไรเราไม่ได้บอกเลยมันทำอะไรเราไม่ได้เอาดิเอาดิเอาดิ ไปตอนนี้กลางเราบวกกันอยู่แล้วผมเราต้องรีบไปเติมแล้ว ส่วนเยน่าก็กลับบ้านไปนะผมเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้าเพื่อน มาแล้วมาแล้วผมมาแล้วกำลังเติมกำลังเติมเรียบร้อยฮะโอ้โหโคตรแรงเพื่อนๆเอาดิแวนโอ้โหแวนเจ็บหนักจัดมาดิได้จบเลยครับผมจังหวะนี้ตายหมดทีม มีที่จะเกิดก็คือเออลูเมียนะผมลูเมียน่าจะกันอะไรไม่อยู่นะผมนอกจากโกนาติ นะครับโกนาติก็ไม่ช่วยอะไรบอกเลยมาดิโคตรเจ็บโคตรเจ็บเรียบร้อยฮะ อุ้ยนาคอนมานาคอนมานาคอนมาโดนติผมอย่างนี้ก็แตกครับผมอุ้ยแต่เราไม่มีคีปว่ะ เราต้องรอคีปโอ้โหคีปเพิ่งถึงครึ่งทางเองติดไฟแดงอีกไหมน่ะ แม่ ตอนนี้สกอร์เราเก้าหนึ่งเก้าเลย นะเพื่อน โอ้โหโคตรเถื่อนโคตรดิบนะผม สำหรับอีลิน มาน่าจะได้จบเกิดอีกตัวหนึ่งฝั่งตรงข้ามอุ้ยมาดิมาดิมาดิเกิดอย่างนี้ก็แตกครับผมเรียบร้อย บัตเตอร์ไฟทำอะไรไม่ได้ครับผมเรียบร้อยฮะได้จบโอเค ถึงไม่ได้สามทางก็ได้จบเลยนะครับผม ไม่ต้องทรมานฝั่งตรงข้าม นะ อีลินก็โคตรเอาเรื่องนะผม skill หนึ่งอย่างแรงถ้าเล่น mage นะ ไม่รู้เล่นเล่น carry จะแรงเท่านี้หรือเปล่าอุ้ยได้ เอ็ม วี พี ด้วย นะผม ก็จบกันในคลิปนี้นะผมกดกับเพื่อนนะผม ไม่ไม่ได้รู้อะไรกันแต่รู้ใจนะผม ไม่ได้ขอกันด้วยนี่ไง ค่าเก้าตายหนึ่งช่วยสิบนะครับส่วนเซตไอเทมนะครับก็จะออกประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ อยู่ไหนวะ เซตไอเทมก็นี่เลยประมาณนี้ครับผมสำหรับออกของเมจนะครับโอเคเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมไว้พบกันใหม่คลิปหน้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนไปแล้วบ๊ายบาย